ไปต่อกันที่การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานนะครับ ไปกันที่ห้วยแม่ค่อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ลงพื้นที่ไปที่ลำปางนะครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ค่อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านค่าอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางกรมชลประทานสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ที่มักประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีสภาพภูมิศาสตร์เป็นที่ราบสูงสลับเชิงเขาจึงจำเป็นต้องมีแหล่งเก็บน้ำเพื่อทำหน้าที่เก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูการผลิตและฤดูแล้ง
ก่อนนี้ก็เป็นลำห้วยแม่ค่อมลำห้วยธรรมดาธรรมดานี่แหละคือมันไม่มีที่กักเก็บน้ำเวลาน้ำบ่ามาทีหนึ่งมันก็ ไหล ไปเสีย น้ำก็ไม่มีที่เก็บ หน้าแล้ง มันก็ลุ่มๆดอนๆไม่ค่อย น้ำไม่ค่อยพอใช้ หลังจากที่อ่างเก็บน้ำตั้งอยู่ที่นี่เราก็ รู้สึกว่า สบายใจขึ้นเยอะแยะเลย เพราะว่าถึงหน้า ถึงทำฤดูไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวหรือข้าวโพดเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพึ่งพล
อย่างไรก็ตามการสร้างเพียงแค่แหล่งเก็บกักน้ำอาจไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของเกษตรกรได้ถ้าขาดการวางยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการน้ำที่ดีกรมชลประทานจึงได้มีการวางยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการน้ำโดยการให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดสรรน้ำผ่านคณะกรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและตรงตามความต้องการของผู้ใช้น้ำซึ่งจะส่งผลให้เกิดการบริหารจัดการน้ำได้อย่างยั่งยืน
การบริหารของเรานี่เรา อยู่ในรูปของคณะกรรมการบริหารหลังจากที่เราตกลงกันแล้วว่าเราจะเปิดน้ำวันที่เท่าไหร่จะเปิดกี่วันและถึงเวลากำหนดเปิดก็ให้คณะกรรมการปิดเปิดเขาไม่ปิดเปิดซึ่งสมมุติว่าเราเปิด7วันเราก็จะบอกถ้ามัน ทั่วถึงกันก่อนเราก็ปิดก่อนถ้ามันไม่ ทั่วถึงกันก็เราก็ ยื้อเวลาไปสักวันสองวันก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกรมชลประทานที่2จังหวัดลำปางที่ได้เอื้อเฟื้ออุดหนุนไม่ว่าจะเป็นลำเหมืองดาดคอนกรีตไม่ว่าจะบูรณาการบนสันอ่างให้ความสะดวกสบายขอบคุณทางกรมชลประทานที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับ
ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ค่อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถเก็บกักน้ำได้สูงสุดถึง 1,356,000 ลูกบาศก์เมตรเปรียบเสมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของราษฎรรวม3หมู่บ้านรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงมีระบบส่งน้ำที่สามารถหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรได้ครอบคลุมถึง 1,140 ไร่ รวมถึงพื้นที่รับประโยชน์รวมสูงสุดถึง 5,500 ไร่ สามารถทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในการทำเกษตรกรรมได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังเป็นแหล่งน้ำที่ใช้สำหรับการเพาะพันธุ์ปลาและการปศุสัตว์ สร้างประโยชน์ให้กลุ่มผู้ใช้น้ำเป็นอย่างมาก รวมถึงยังเป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านในพื้นที่สามารถใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคได้เป็นอย่างดีอีกด้วย